ครับสวัสดีตอนแรกของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พาโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมียสี Uc พาโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับครับสำหรับแรกนี้ทางคอกงัวมูนิเมียสีและช่อง YouTube ของเฮาก็มาเปิดแบ่งงัวแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ เป็นคอกขวัญใจคนจนคนล่างหยานะครับคนทุนหน่อยก็เลี้ยงได้นะครับพี่น้องครับ เอาตัวแรกนี่ก่อนนะครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูกเพิ่งได้ลูกมาตัวเดียวนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยกลางพาบามันมาแล้วครับเมืองน้ำเมืองนึ่งมีเต็มครับพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงในเจ้าน้อยนะครับพี่น้องครับ สูง130บวกลบนะครับแม่นี่ครับทางคอกเปิดอยู่15,000นะครับพี่น้องครับ15,000 บาทได้แม่งัวนะครับพี่น้องครับ สมัยปีที่แล้วบ่ได้นะครับพี่น้องสมัยปีที่แล้วแม่ซ้ำนี่ก็แปะ20,000ครับแต่ตกมาปีนี้เป็นซื้อครับมันถือไหมครับพี่น้องครับ15,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับผูกรามได้เป็นเสียครับ บ่ดื้อบ่หยังครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่ากับจูงได้เด็กน้อยกับจูงดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ15,000 บาทครับ มาเบิ่งแม่นี่ครับสูง130บวกนะครับลูกตัวที่สองแม่หัวโล้นลูกหัวโล้นลูกตัวเมียนะครับลูกเปอร์เซ็นต์ดีครับ ถ้าพอหลอดมาใบบ่มีเลยครับเพิ่นใหญ่เล่าใบเสียครับพี่น้องตัวนี้บอกกันตรงๆเลยครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่กับพี่แม่กับอ้วนครับ กินยาดีครับแม่นี่เปิดอยู่34,000นะครับพี่น้องครับ34,000 บาทนะครับ นี่ครับได้ลูกเมียนะครับพี่น้องครับงัวก็เริ่มขยับขึ้นแต่ทั้งข้อก็ขายราคาเดิมนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแม่แยกลูกนะครับเพิ่งได้ลูกมาตัวเดียวสูง135บวกครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยด้วยครับพี่น้องครับ ตัวนี้มีตำหนิด้วยครับพี่น้องสวงกระดูกเพิ่นสุดนิ้วหนึงนี่ครับ สีกหนึ่งครับถ้าพี่น้องบ่ถือเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้ครับเพราะว่าเป็นงัวโค้งใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ เปิดบ่แพงนะครับพี่น้อง14,000ครับตัวนี้ครับ14,000 บาทครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นกันจะมีตำหนิก็บอกว่ามีตำหนิขอเฮาขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับ ขอคนรับได้ครับแต่ว่าโค้งมันดีครับพี่น้องให้ลูกงามครับ14,000 บาทด้วยครับ นี่ครับถ้าเห็นจะๆครับ สี่โค้งสุดหนึ่งขางนะครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ก็ ปิดจองแล้วครับพี่น้องครับออกแกงคอชัยภูมิครับ ขาประจำเพิ่นสั่งปิดมาครับ สำหรับแม่นี่ก็เพิ่งได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับแยกลูกมาครับ สูง125บวก นี่ครับเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็15,500นะครับพี่น้องครับ บันนี้ยกเมดสามแม่แยกลูกนี่คิดในราคา39,000ครับพี่น้องคิดเอาว่าไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรี150 กิโลเมตรไม่มีมัดจำหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์โทรศัพท์0652076884พิกัดของคอกงัวเฮากับบ้านหนองแปนตำบลมันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึงนะครับพี่น้องครับ 065-207-6884นะครับพี่น้องครับ เป็นงวดส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับขออย่างเดียวพี่น้องอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางคอกให้ความจริงใจครับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องให้ความจริงใจกับทางคอกครับพี่น้องครับ แบ่งกันให้มีกำไรกันทุกคนครับงวดทางคอกแบ่งกันไปมีกำไรทุกคนแน่นอนครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงอีกจะน้อยงวดกับแพงแล้วครับพี่น้องครับ ติดต่อมาได้เด้อครับพี่น้องครับฝากเบอร์ท้ายคลิปนี้อีกทีนึงครับ 065-207-6884เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปได้ต่อไปนะครับพี่น้องครับ ทางช่อง YouTube เฮาก็ดีสรรหางัวถืองัวดีราคาบ่แพงมาแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ